ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเฮ็ดหยังกินเฒ่า
ตำบักหุ่งเหรอเนาะ
อ๋อบ่
มันก็ไปโดนแท้
โอ้ยไปวัดไปโดนมาแตะวัดเนาะ ข้าล้างถ้วยอยู่ให้ผู้ล้างถ้วย
โอ้ยหิวข้าวเนาะได้เฮ็ดกินตัวเอง
หนูบ่ เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด โอ้ยเฒ่าข่อยก็สงสัยแท้
จังหยังล่ะบัด
ป่นปลาทู ป่นปลาทูข่อยป่นไปวัดมื้อเช้าเนี่ย หลวงพ่อเพิ่นละถามข่อยว่า ป่นปลาทูนี่เป็นอาหาร อัน ทะเลหรือว่าเป็นอาหารอีสานพะนะ แต่ว่าเป็นอาหารทะเลหรืออาหารอีสานเฒ่า
กินของกันเด้อ มา เพราะว่าต้องเป็นอาหารทะเล เพราะว่าจะปนย่ำใดมีแต่เข้มๆนะ เพราะไงทะเลมันเข้ม ต้องแม่น
ว้าย ว้าย
จะเฮ็ดย่ำไหนมีแต่เข้มๆต้องเป็นอาหารทะเล
ว้าย อาหารทะเลบ่เฒ่า
แม่น
แม่นซั่นบ่เฒ่า
เฮ็ดย่ำไหนก็เข้มย่ำนั่นเนาะ
สมพ่อหลวงพ่ออยู่วัดเพิ่นก็ว่าคือเจ้านั่นล่ะต้องเป็นอาหารทะเลแน่ๆเลยไม่ออกป่นมายามใดเข้มยามนั้นว่าซั่น
อาหารทะเลมันเข้ม
ว้าย อุ้ย สมพ่อแม่นล่ะแหม ข้อยละเข้าใจผิดอยู่ตั้งว่าโดน ข้อยว่ามันป่นปลาทูนี่เป็นอาหารอีสาน บัดใดแท้ มันอาหารทะเลบ่เนาะซั่นเฒ่า ว้าย
ว่า เข้มได้ใจ
ว้าย อยากได้หยังก็ให้บอกเอื้อย แต่ว่า ถ้าอยากได้เอื้อย อย่าไปบอกไผเด้อ
Why?